สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องกลุ่ม 3 ผู้ลงทะเบียนใหม่ เริ่มยืนยันตัวตนได้ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ เป็นข้อมูลดีๆจากกรุงไทยค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ เตรียมกดรับสิทธิ์ผ่านเป๋าตังสำหรับแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ 2 ผู้ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน หรือว่าผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็สามารถกดอัปเดตแอปได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ 3 ประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com เอาไว้ค่ะ กลุ่มนี้จะสามารถเริ่มทำยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุเวลาเอาไว้อีกเช่นเคยนะคะ ก็เอาเป็นว่ารอวันที่ 15 ก็แล้วกันนะ ช่วงสายๆหน่อยก็น่าจะสามารถทำได้แล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อรับวงเงินและเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการได้ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ มาดู 5 ขั้นตอนในการกดรับสิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่เมนูเราชนะค่ะ ตรงนี้แบนเนอร์นี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข อ่านก่อนนะ เลื่อนลงไปนะคะ อ่านให้ครบถ้วนก่อนแล้วค่อยติ๊กถูกให้เป็นเครื่องหมายแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ให้เราเลือกจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน กดสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเลือกจังหวัดของเราที่เราพักอาศัยอยู่ในปัจจุบันนะคะ จากนั้นให้เรากดยืนยันค่ะ ว่าจังหวัดที่เราเลือกมาเนี่ยถูกต้องแล้ว กดยืนยันเสร็จแล้วก็ กดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปด้านล่างนี้ได้เลย จากนั้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเขาก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วค่ะ หน้าที่เราสามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีวงเงินสิทธิ์บอกเอาไว้ค่ะ ว่าใช้ได้วันนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วเวลาไปใช้จ่ายที่ร้านค้าเราก็กดฟังก์ชันสแกนนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ ก็สแกนจ่ายให้กับทางร้านได้เลยนะคะ รายละเอียดเขาก็จะบอกเอาไว้ตรงนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าวงเงินตอนนี้เรามีเท่าไหร่ ถ้าใครไม่ได้จ่ายยังไม่ได้จ่ายนะคะ วงเงินตรงนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะ สะสมไว้ใช้จ่ายได้จนถึง 31 พฤษภาคมนะคะ นี่เขาทำตัวแดงไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าสามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะ เท่านี้เองค่ะ เมื่อเข้าไปที่ของฝ้ายแล้วนะคะฝ้ายเข้าไป G Wallet หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามีเราชนะขึ้นมาแล้ว แต่ฝ้ายไม่ได้สิทธิ์ค่ะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้สิทธิ์นะคะก็ค่อนข้างเสียใจเล็กน้อยที่แบบเหมือนการตอกย้ำเราอะ <laughs> เราไม่ได้สิทธิ์เลยยังจะมาขึ้นแบนเนอร์ให้เราอีกนะดูสิ <laughs> นี่ค่ะ คือของฝ้ายเองนะคะ บอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะ เนื่องจากอะไรเขาก็บอกเหตุผลเอาไว้แล้วชัดเจนนะ ส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกเอาไว้ว่าได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครที่ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ กดตกลงปิดไป แล้วถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องโทรไปตามที่เบอร์เขาให้ไว้ค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ระบบ Error เท่านั้นเองนะคะ ระบบล่มที่คนเข้าไปใช้จำนวนมากๆ ก็ทิ้งระยะเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยเข้าใหม่ก็จะใช้ได้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใครได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนว่า ไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ก็กดตกลงปิดไปนะคะ ส่วนถ้าใครขึ้นแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นคนกลุ่มใหม่ กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เอาไว้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาไม่ถึงวันเวลาที่จะให้ทำยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนั่นเอง เขาก็เลยขึ้นแบบนี้มา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ กลุ่มที่ 3 กลุ่มลงทะเบียนใหม่ อย่าลืมรอวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ โดยที่เขาไม่ได้แจ้งเวลาเอาไว้เช่นเคย ก็รอวันที่ 15 แล้วค่อยลองกดเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนได้นั่นเองค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ โทรไปที่เบอร์นี้ค่ะ 02-273-9020 02-273-9020 ต่อไปที่ 3250 3423 3424 และ 3425 นะคะ หรือว่าติดต่อไปที่ call center ของกรุงไทยก็ได้ค่ะ 02 15 ตัว 42 ตัว 02 15 ตัว 42 ตัวค่ะ จำง่ายๆนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะค่ะ เพราะฝ้ายเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สิทธิ์ในโครงการนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ